อะไรมา
เนี่ยฮะ นะครับท่านผู้ชมฝุ่นออกมาในตามนี้เลยเนี่ย
ก่อนไปก่อน ตัวนี้ก็ตันลมก็ตันเนี่ย
อ๋อตัวไหนพี่ นี่เหรอ
ครับตัวนี้เป็นตัว
อ๋อ
ดันลมไม่ออกมาไง
แอร์ไม่เย็นเห็นพี่เขาเป็นช่างก็เลยให้พี่เขามาดู ตกที่ตรงไหนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหาก็ได้
โอเคโอเค ยังไม่รู้สาเหตุใช่ไหมพี่
ที่มันไม่เย็นมันตันไงครับ
อ๋อหลักๆนะเป็นตันใช่ไหม
ครับผม เดี๋ยวผมจะถอดไอ้ตัว ตัวมอเตอร์นี่ครับ
โอเคโอเค
มอเตอร์สวิง
โอเค
ตอนนี้มันต้องถอดที่บอร์ดนี่ก่อน มอเตอร์สวิงมันอยู่ตรงนี้
ครับผม
ถ้าไม่ถอดมันมันล้างไม่สะดวกต้อง
ถ้าไม่ถอนไปมันมันว่าไม่สะดวกใช่ไหม
ครับผม มอเตอร์สวิงตรงนี้ ตัวนี้ก็ตันลมก็ตันเนี่ย
อ๋อตัวไหนพี่ นี่เหรอ
ครับตัวนี้เป็นตัว
อ๋อ
ดันลมไม่ออกมาไง
ก็ผมถามหน่อยแอร์ทุกยี่ห้อจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าพี่เหมือนกันไหม
อันนี้ลักษณะมันมันโดนแป้งครับ
อ๋อโดนแป้งในห้องใช่ไหมฮะ
แป้งแป้งแป้งฝุ่น
แป้งที่ว่าเป็นฝุ่นเป็นแป้งบางๆในในห้องนี่ใช่ไหม
ครับ ฝุ่นละเอียดนะครับ
อ๋อครับผม
มันจะเข้าไปเกาะ
อ๋อครับผม
อันนี้ห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่พี่ใช่พี่เอาเข้าไปเลยครับผมพาไปเข้าไปเลยวางไว้เลยครับ
อ่าใช่ จะได้วางน้ำ
ครับผม
ก็ก็ที่ไหนสะดวกตรงนี้กับตรงหน้าบ้านเวลาต่อสายน้ำอ่ะ
อ๋อ ใส่น้ำเหรอ
เอาตรงนี้ดีกว่าเนาะสะดวกเนาะ
ของพี่มีสายยางไหม
ยาวสิบสองเมตร
ได้เลยได้เลยตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ง่ายดี โอ้ฝุ่นเยอะเลยนะพี่เนาะ
เยอะครับ
โอ้มีแต่ฝุ่นครับพี่น้อง สำหรับเป็นช่างนะครับถ้าเกิดบ่ใช่โมแมนสร้างก็เห็นบ่ได้นะครับเดินนี่ลื้อออกมาขนาดนี้
ต้องมี พื้นฐานความรู้ไฟด้วยครับ
มีพื้นฐานมาก่อน อ๋อครับ
ไม่มีพื้นฐานเนี่ยเดี๋ยวไฟดูด
ไปตัวอีกกันวะ
ไม่คุ้มกับจ้างช่างมาดีกว่า บางทีเขา พยายามก๊อปปี้ไงอยากทำเองเนี่ยโดนไฟดูดเนี่ยไม่คุ้ม
ก็เลย คือแอร์ผมกรณีอย่างนี้นะครับเอ่อมันตอนนี้คือผมใช้มาประมาณสักสองสามปีละ คือเปิดถึงเบอร์สิบแปดเนี่ยมันมีแต่ ลมออกมาไอร้อนออกมาไม่ไม่เย็นเลยเมื่อคืนนี้ต้องเปิดพัดลมเนี่ยครับนี่พัดลมเปิดพัดลมด้วยเปิดแอร์ด้วยสองตัว มันไม่ได้ก็จำเป็นเพราะรอพี่เขามาดูให้เนี่ยเปิด รื้อออกมาต้องรื้อหมดนะครับ พี่เขาบอกว่าเป็นฝุ่นอ่า เป็น เวลาทาแป้งในห้องครับเป็นฝุ่นเล็กๆนะ พี่เขาให้ดูเป็น
ฝุ่นละเอียด
นี่ฝุ่นละเอียดครับเต็มเลยนี่ รื้อออกมาขนาดนี้นะฮะแต่อย่างว่าอะไรพี่เขาบอกว่าต้องเป็นช่างนั้นแหละที่ทำนะรื้อในขนาดนี้ผม พี่การรื้อนี่ลักษณะแอร์นี่ใกล้เคียงกันไหมของยี่ห้อแต่ละยี่ห้อเหมือนกันไหม หรือหรือว่า
body คล้ายกันหมด
คล้ายๆกันใช่ไหม
ครับ หลักการเดียวกันหมดอ่ะ
หลักการเดียวกันใช่ไหมฮะ พี่ช่างอะไรพี่ พี่ชื่ออะไรนะพี่นะ
อ๋อชื่อจรุนครับ
พี่พี่ช่างจรุนนะฮะ
ครับ โอเคเดี๋ยว ตอนนี้เป็นน้ำยา
น้ำอะไรพี่
ทำความสะอาดน้ำยาคลีนนิ่งสำหรับล้างแอร์
เป็นน้ำ ล้างแอร์โดยตรงใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ ต้องฉีดเยอะไหมพี่พี่ว่าฉีดจนเปียกหมดแล้วนะ
เปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ
อ๋อ นะน้องกัน ไอออก
ทีนี้เราไปทำ
อ๋อคือเราฉีดไว้จะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีใช่ไหมฮะ เพื่อจะให้มันกัดซึม
ให้มันครับ
อ๋อครับผม
มันทำปฏิกิริยา
ครับปฏิกิริยา
ช่วงนี้เราก็ไปทำข้างนอก
แต่ของผมมันชอบมีปัญหาเกี่ยวกับถ้าเกิดมันก็เย็นสักพักนะพี่นะผมก็งงว่ามันเย็นแล้วก็ พอใช้ไปสักอะไรสัก สิบห้าวันยี่สิบวันเอาละเริ่มเหมือนเดิมผมก็งง
ถ้าจะให้อายุมันยาวก็ต้องทาแป้งที่ที่ที่ในห้องน้ำก่อน
หลักๆมันใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แล้วเราเข้ามาในห้อง
อ๋อครับผมทาแป้งนี่แหละสำคัญนะฝุ่นละอองเล็กๆนี่นะ
เมื่อ ครับ ครับมันจะยืดอายุการใช้งาน
อ๋อ ล้างละเอียดมากครับคุณผู้ชม ปกติผมล้างมาสองสามครั้งไม่เคยขนาดนี้แต่พี่เขาทำให้รื้อมาหมดเลยเป่าหมดเลย
น้ำมันไหลนะน้ำดูนะครับน้ำ
อ๋อ
รูมันเขาไม่ได้เจาะให้เดี๋ยว ต้องเจาะระบายให้น้ำลงไปไว
อ๋อลงน้ำรูข้างล่างนี่ใช่ไหม
จะมีมันจะมีแบบ
มันมันจะมีรูระบายลงอยู่ใช่ไหม
ขับรูระบาย รูมัน
อ๋อ
เดี๋ยว ขี่ดูก่อน
มันมันมันมีอยู่แล้วใช่ไหมพี่รูระบายแต่มันจะมัน
มีครับมีมีมันมีปั๊มแบบแบบไอ้ป๊อกอะ
อ๋อครับ
แต่แต่เขาไม่ได้เจาะไง
ครับ
รูมันออกเลยลงช้าไง
ครับครับ
เดี๋ยวหาช่อง
มันก็ลงนะพี่ลงเรื่อยๆเลยหมดแล้วนะ
มันลงช้า
จะหมดลงช้าเนาะ
ครับถ้าจะให้ดีมันต้องลงโต๊ะเลย
อ๋อครับ อะไรพี่
ที่มัน ที่
โอ้ยอะไรมาหักอยู่นี่
ระบายน้ำ ไม่หักให้มันออกไงให้น้ำระบายน้ำมันเป็นกันให้นะเป็นช่องระบายน้ำอ่ะ
อ๋อ อ๋อมัน เป็นกันน้ำไว้ใช่ไหมเอาออกง่ายๆกว่าใช่ไหม
ขับน้ำจะได้ไหลไหม
อ๋อครับผม
ตั้งใจเอาออก
ครับผม
งั้นวันหลังไม่ระบายมันที่ตะกอนลงลงยากไง
ครับผม โอ้ละเอียดมากเลยครับท่านผู้ชม
ไม่ เสร็จแล้ว ประกอบไม่เสร็จก็ข้างในพอดีเลย
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ลงตัวพอดี
สันทรายเชียงใหม่นะครับ รูเมื่อก่อนตรงนี้มันนั่นฮะพี่เขาเอาออกเพราะว่ามันเวลาล้างฉีดแล้วน้ำมันขังก็เลยเอาออกเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะฮะ อ่าเห็นไหมเอาออกเลยครับ ถนัดไหมพี่
นะ
ถนัดไหม
ไม่ขาดหรอกจะมุมนี้
โอเค
ตำแหน่ง
สอดเข้ามาได้ไหม
บันไดเราจับ เรามัน
<laughs>
มันมันมันไม่ถูกไง
ไม่ถูกอ่ะ
จริงๆถ้าขยับเตียงมันจะได้พอดีองศาเลย
เหรอ
ตอนนี้ขยับไม่ได้จะไม่ต้อง
มัน ขยับไม่ได้เลยพี่จริง
เอียงหน่อย
โอเคฮะ
มันจะยุ่งยากหน่อย ที่ได้แล้วครับ
โอ้ครับพี่
ตัวข้างในสะอาดหมดอ่ะมันกันตัวคีบข้างในนิดหน่อย
อ๋อครับผม
มันเป็นฟิล์ม มันจะออกมาตรงนี้ขึ้นมาต้อง ก้อนเป็นก้อนเลย
ตกลงมานะ
ครับตก
อ๋อ
มันเป็นฝาดข้างในอีกสองชั้น
โอ้พี่ทำละเอียดมาก
เป็นก้อนเป็นก้อนออกมาเลย
นะครับนะครับท่านผู้ชม
เป็นเป็นเป็นแบบเนี้ยแบบเนี้ยออกมา
โอ้ตกออกมานะครับ
ถ้างั้นมันจะเย็นช้าเปลืองค่าไฟถ้าเราไม่ได้สาร
อ๋อ
ล้างมันออกมาแล้วมันไหลมาข้างใน
มันไหลลงออกมานะ
มัน มันจะเป็นเป็นร่องน้ำเขา เนี่ยไหลออกมาเป็นคนนี้
โอ้ โอ้
มันสะอาดละไม่ติดเมื่อกี้มันเป็นขุยเป็นขุย
โอ้พี่อย่างนี้กรณีนี้มันก็ต้องมีโอกาสติดอีกตลอดใช่ไหมถ้าเกิดเป็นฝุ่นมีโอกาสติดอีกอยู่ใช่ไหม
ครับ
มีโอกาสถ้าเกิดนานๆไปก็ติดอีกเหมือนเดิม
ฝุ่นมันอันนี้ว่าฝุ่นมัน
เป็นของมันอยู่แล้วใช่ไหม
มันขาเข้าไงตอนนี้ขาออก
ครับผม
ก็ต้องมี
ต้องมีบ้างอะเนาะ
ครับ เนี่ยจกๆเนี่ยอะไรมา
เนี่ยฮะ นะครับท่านผู้ชมฝุ่นออกมาในตามนี่เลยเนี่ย
ก่อนไปก่อน
มันติดข้างใน
เอาสะอาดแล้ว โอเค เอาจนกว่ามันสะอาด
<laughs>
ผมล้างแอร์แล้วไม่ต้องกลัวว่า คราบอยู่ตรงไหนเช็ดให้หมดอ่ะ ไม่ต้องกลัว
ทำดีมากครับท่านผู้ชม ละเอียดมากเลย ผมทำมาสองเจ้านะแต่พี่เพิ่งเห็นพี่คนนี้มาทำให้ เอาทุกอย่างเลย
เมื่อกี้หน้ามือหลังมือเมื่อกี้มันมีแต่คราบฝุ่นครับ
คนละอย่างเลยเนาะ คนละอย่างกันเลย โอ้ไม่เป็นหรอกพี่
เดี๋ยวมากมันจะตันตันตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวจะปรับตรงนี้ ถ้าน้ำมัน
อะไรนะพี่นะส่วนมากมันจะตันตรงนี้คืออะไรนะฝุ่นเหรอ
ท่อระบายน้ำถ้ามันตันจะโดนที่หน้ากาก
ท่อระบายน้ำเหรอ อ๋อ
จะล้าง ถ้าไม่ล้าง มันชอบมีปัญหา ท่อน้ำทิ้งไงครับ
ครับผม
ที่ออกไปท่อสีเทา
ที่ออกไปทิ้งที่ออกข้างล่างนะ
ครับถ้าไม่เป่างี้
มันก็ตันนะบางทีมีสิทธิ์ตินใช่ไหม
มันจะตัน ครับหลังจากล้างนี่คราบมันจะไหลไป
อ๋อ อ๋อครับผม
ถ้าถ้าเราไม่เป่าตัวนี้นะมันก็จะตันเดี๋ยวเรียกผมมาอีกอ่ะ
ไม่เป่าครับผม อ๋อ
บางคนช่างไม่รู้ไหม
แต่เขาไม่เป่านะพี่นะผมเห็น โอ้
เนี่ย เนี่ยสำคัญคือตัวเนี้ยไฟมันอยู่ตรงเนี้ย ทำยังไงไม่ให้ไฟดูดเรา
เออ แล้วเมื่อกี้
<laughs> บางคน
เมื่อกี้พี่ฉีดพี่ไม่ได้ปิดอะไรไปไหมเมื่อกี้นี่ไม่กลัวเหรอไม่ใช่หรอก
ไม่กลัวครับเราเรารู้จุดมัน
รู้จุดอยู่
ไม่ใช่ว่าใส่มั่วนิ่ม
ตรงนี้คือพ่อไฟมันเปิดอยู่แล้วใช่ไหม
อืมไฟมัน standby อยู่เนี่ย
ให้ผมไปคัดเอาไฟลงไหม
ไม่เป็นไรครับ ไม่เดี๋ยว อายุเยอะมันมองมันเล็กมันมองแทบไม่เห็น
ตรงนี้สำคัญท่านผู้ชมระหว่างไฟครับครับเนี่ย ตรงจุดสวมรวมไฟเลย
วันก่อนไปทำหมู่บ้านนันทนาสอง
ครับ
บอร์ดมันเสียบอร์ดตัวเนี้ย
บอร์ดตัวไหนตัวนี้เหรอ
บอร์ดแผงยี่ห้อซัมซุง บอร์ดมันตกอยู่พันแปดกว่า
อ่าฮะ
แล้วแต่รุ่นบางรุ่นมันก็ไม่แพงบางรุ่นก็แพง
แล้วตัวรุ่นใช่ไหมครับแผงตัวที่พี่จับเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
บอร์ดตัวที่จับเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ไอ้ตัวแผงเนี่ยเขาเรียกบอร์ด
อ๋อครับ
บอร์ด control
ครับ
บอร์ดไขควง ตัวเนี้ย
เป็นน้องสาวของผอนะแฟน
อ๋อ
โอ้ยผมนอนฮ้อนมาไม่รู้กี่วันแล้วเนี่ยผมหาจังหวะว่างนะ
ออกสีไว้ก่อน
ครับผม อันนี้พัดลมใช่ไหมพี่ อันนี้พัดเปิดพัดลมเหรอเปิด
เปิดแอร์ครับแอร์ครับแอร์ตอนนั้นกำลังทำงาน
แอร์เหรอ อ๋อ
เริ่มละน้ำยาเริ่มเข้า
เออเริ่มเย็นแล้วพี่ พี่กะโอ้ย เย็นแล้วครับพี่น้อง เย็นแล้วครับพี่น้องทุกคน ดูเนี่ย ใช้เวลาสุดยอดเลยละเอียดยิบเลยเป่าเครื่องอะไรข้างล่างผมก็ไม่รู้จ้างช่างมาสองช่างแล้วไม่ขนาดนี้แต่พี่เขาทำให้รื้อหมดเลย ยอดครับ ที่ไม่เย็นนะฮะแอร์ของบ้านใครที่ไม่เย็นนะคือ มันหลักๆคือฝุ่นนะฮะฝุ่นในห้อง เครื่องเงียบเลยครับ เงียบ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  เงียบกิ๊ก ฉีดยายังพี่
ผมอ่ะ
ได้กี่เข็มละ
ลูกชายไปฉีดก่อน
ไม่ใช่ฉีดก่อนไหม
คืนนั้นจะเป็นไข้ทั้งคืน
<laughs> แฟนผมไปฉีดไอ้
ไข้อ่ะ
ไอ้ ฉีดไอ้เข็มแรกเอ็กต้าเนี่ยนอนเงียบทั้งวันเลยอะ เป็นไข้อะไข้ขึ้นนะ
ครับ เย็นมันเย็นฉ่ำเลย
เย็นครับผม
คือตัวระบายระบายความร้อนระบายดีขึ้นความเย็นมันก็เย็นฉ่ำขึ้นเลย
เนี่ย เวลาผมมาทำผมก็ต้องเลือกแต่ตัวนี้อย่างเดียว
ครับเรื่องตัวนี้เดียว
มันเพราะว่ามันแค่ขั้นพื้นฐานอย่างเดียวอะ
อันนี้คือ พื้นฐานครับ
แต่
เย็น นี่รู้เลยเย็น
เย็นครับพี่ โอเคขอบคุณมาก
หนาวเลยล่ะตั้งยี่สิบเก้าเนี่ยหนาวเลยล่ะผมให้อะ
<laughs> ผมผมปกติผมใช้ยี่สิบแปดนะยี่สิบหกอะพี่
ครับ
ผมไม่เคยใช้ขนาดนี้เลยแต่มันร้อนไง เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเย็นเจี๊ยบอ่า เดี๋ยวเสียคิดค่าเสียหายกับพี่เขาก่อนเอาครับแค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ครับผมเย็นต้องปิดประตูก่อนเน็ตเปิดนั่นนะ
เย็นไหม
เย็นไหมเย็นแล้วอ๋อ เดี๋ยวก่อนพ่อก่อน
กี่บาท